ร้อนไหม
แต่
เย็นสบาย
เย็นสบายหากระเจอ
นี่ <laughs> เรามาถึงกันแล้วครับที่โตโยต้าไทยเย็นเขาใหญ่นะครับคุณผู้ชมครับที่นี่ช่างหยีครับเห็นไหม สูดอากาศกันสุดยอดเต็มปอดเลย
สูดโอโซนนี่เต็มปอดเลยอะ
นะฮะอาจจะบอกก่อนช่างหยีครับรู้ไหมที่นี่แตกต่างที่อื่นยังไง
ว่า ไม่รู้รู้แต่ว่าอากาศเย็นมากอะแล้วแบบ
ฮะ
ก็คือ
ไม่ได้ติดแอร์
ไม่ก็เขาเขาไม่ติดแอร์ไงช่างแต่ว่าแบบเฮ้ยคือเข้ามาเรารู้สึกเลยว่าแบบอากาศเขาดีจริงๆอะ
อืม
อืม
รู้ไหมว่าทำไมถึงดี
ทำไมถึงดี
เพราะว่าอาคารนี้นะฮะได้รับการการันตีว่าเป็นอาคารเขียวนะครับที่ร่างของโตโยต้าเขาด้วย
แน่นอนค่ะทุกคนลูกหยีมั่นใจเป็นอาคารเขียวเพราะว่ามองเข้าไปก็เห็นแล้วเป็นสีเขียว
บ้าเล่มกระจกตัดแสงกระจกสีเขียวที่จะทำให้แบบว่ากัน
เอาเหรอ
ยู วี กันแสงอะไรเงี้ยได้ไม่ร้อน
อ๋อ อ๋อแต่ความจริงคือ
นะครับ เขาได้รับการการันตีมาตรฐานมาในระบบการป้องกันเรื่องของคุณภาพความร้อนอะไรอย่างนี้ด้วย
โอ้ย
แล้วก็มาตรฐานที่เขาเรียกในเมืองไทยจากสถาบันอาคารเขียวเขาเรียกว่า ทรีส์
ไว้
อ่าเป็นการการันตีความยั่งยืนทางพลังงานและสิ่งแวดล้อมนั่นเองครับ
อือหือ
สุดยอด ไปดูข้างในกันดีกว่าว่าจะมีเรื่องราวน่าสนใจอะไรบ้างกว่าจะเป็นอาคารเขียวที่ได้รับการการันตีจากทรีจากสถาบันอาคารเขียวแบบนี้
ใช่ เออใช่
ต้องทำยังไงไปดูสถานที่ข้างในดีกว่า
เข้าไปดูกันดีกว่าค่ะ ไปเลย
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่กับคุณป้อมเพชรสารีบุตรนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทโตโยต้าเขาใหญ่จำกัดนั่นเองครับที่เป็นผู้ที่จะมาให้ความรู้เราเกี่ยวกับอาคารเขียวแล้วก็โชว์รูมที่นี่ครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โห
ดีค่ะสวัสดีค่ะ
ยังสาวอยู่เลยอ่ะ
เสาเสาเหรอคะ
สาวค่ะสาวจริง
สาวเลยครับดูสาวมากนะฮะ
เอาโดนแซวโดนแซว
ก่อนอื่นครับผมรู้สึกว่าที่นี่ร่มรื่นมากครับที่มาที่ไปแนวคิดในการริเริ่มสร้างอาคารเขียวที่นี่เป็นยังไงครับ
อืมใช่
คือไอ้ที่นี่มันคงเป็นโชว์รูมอันแรกที่มันไม่ใช่อยู่บนแฟลตในที่ราบถูก
ค่ะ
ครับ
ไหมคะมันเป็นเขาอะด้านหลังอะนะคะแล้วก็ที่
อืม
อืมขึ้นไปเลย
เรามันเป็น step มันเป็นหกเมตรห้าสิบ สี่เมตรห้าสิบแล้วก็สองเมตรห้าสิบเหนือถนนมิตรภาพ
ครับผม
นะคะ
คราวนี้มันก็อาจจะยากกว่าโชว์รูมอื่นๆแล้วเผอิญตอนที่เราได้ที่มาแล้วเรา
อือหือ
clearing เนี่ยดินมันเป็นสีแดงสวยมากค่ะคือคือตอนที่เราปรับที่นะคะตอนแรกยังไม่คิดว่าจะทำอาคารเขียวก็จะเรา
ครับ อยากจะทำขึ้นมา อาปรับที่ขึ้นมา ผมยังไม่ได้คิดด้วย
อ้าว
เราคิดว่าเป็นโชว์รูมธรรมดา
อ๋
แต่แต่พอเราปรับ
อาจารย์
อ
ที่เสร็จก็มีประมาณเดือนตุลาผู้ใหญ่ก็มาเที่ยวไงคะเขาก็เห็นเราเป็นพื้นที่สีแดงแล้วก็เอาปาล์มเล็กๆมาลงอะนะคะตอนตอนนั้นมันประมาณสักเมตรเดียวมันก็จะสวยใช่ไหมเขียวตัดกับแดง
อ๋อเราต้นไม้ลง ครับ
ผู้ใหญ่ก็
อ๋อ
ทาบทามว่าเนี่ยปีหน้าในเดือนมีนาเนี่ยมันจะมีสถาบันใหม่เกิดขึ้นในประเทศไทยคือสถาบันอาคารเขียว
ครับผม
อือฮึ
เอ่อป้อมสนใจไหมที่อยากจะทำเนี่ยแล้วก็มีรู้สึกไอ้เขียวๆกับสิ่งแวดล้อมกับเรามันจะสักเท่าไหร่ก็เราก็เขียวๆอยู่แล้วเพราะเราก็ปลูกต้นไม้เองใช่ไหมคะ
เออ
ครับ
อือฮะ
ก็อาสาโดยที่เราไม่ไม่ทราบว่ากติกามันเยอะมาก
อืม
แล้วก็พอเราอาสาทำมันก็เริ่มจากที่เราดูแลคนงานคือหมายความว่าต้องดูแลคนงานตั้งแต่ไม่ใช่ให้เขาอยู่สังกะสีแบบเดิมต้องทำห้องน้ำให้เขาถูกสุขลักษณะก่อน
ฮะ
โอ้
ด้วย
อ๋อ
ต้องทำที่ล้างล้อก่อนออกไซต์งานไม่ใช่ไอ้สีที่รองพื้นเนี่ยต้องไม่มี toxic ต้องไม่ทำลายทางเดินหายใจของ
อืม ค่ะ
ครับ
คนงานต้องไม่ทำทางเดินหายใจข้องพนักงานเมื่อมาอยู่แล้วต้องไม่มีกลิ่นสีเลย
โอ
อ่ะคือเดินเข้ามาถ้าเกิดเราทาสีตามบ้านทั่วไปเราก็จะได้กลิ่นสี
โอ้
จะได้กลิ่น
จะ
อ่าฮะ
สี
มึนแป๊บเดียวก็มึนละแต่
หมื่นแล้วก็
ใช่
นี่คือเมื่อ
คนงานด้วยเขาพ่นสีไปอย่างเงี้ยเขา
อืม
ครับ
อือฮะ
ก็ไม่ทำลายทางเดินหายใจเขาแล้วก็มาเจอกระจกที่บอกเป็นอันแรกของประเทศเหมือนกัน
อ๋อกระจก
อันไหนฮะอันนี้เลยเหรอฮะ
กระจกสองชั้นใช่ค่ะเป็น
กระจกสีเขียว
อ๋อเป็นกระจกสองชั้น
กระจกสองชั้นที่มีลามิเนต
เดินไปดูกันดีกว่า
เข้าไปดูกันดีกว่าปะ
มีลามิเนตมีแก๊สอาร์คอนอยู่ตรงกลางนะคะเป็นสองชั้นซึ่ง
ครับ
มันสามารถลดแสงมาจากข้างนอกอะนะคะ
ฮะ
คือปกติถ้าถ้าหนูไปอยู่ที่ห้องแอร์แล้วก็ยืนอยู่ที่กรุงเทพมาค่ะถ้ายืนใกล้ๆกระจกจะรู้สึกไอร้อนมา
อ่าใช่ใช่ถ้าอยู่แบบ
ครับผม
ใช่ไหมคะแต่อันนี้
จริงๆห้องกระจกเขาจะเก็บความร้อนเนาะ
แต่อันนี้จะไม่มีไอร้อนเลยไปจับดูนะคะจะจะ
อืม โอ้หนามาก
หนามากค่ะเพราะตรงกลางมีแก๊สอาร์คอนปกติเวลาเรายืนใกล้ๆ
อ๋อมีแก๊สอยู่ข้างใน
เฮ้ย
เวลาเราทาน
ใช่ไหมฮะ
เออใช่กระจกกระจกเย็นน่ะ
กาแฟกันที่กรุงเทพมันจะไอเข้ามาถูกไหมคะที่
เรียกว่าเป็นการบุกเบิกเลย
บุกเบิกร่วมกับสถาบันที่เมื่อกี้ท่านก็บอกนะคะว่าเราบุกเบิกมากับสถาบันแล้วเราก็แล้วก็เราไป
ครับ
defend หลายข้ออย่างเช่นเราปาล์มมาลงสถาบันก็บอกว่าไม่ได้หรอกต้องเป็นไม้ท้องถิ่น
อ้าว
ไม้ท้อง
เราก็เลยบอกว่าไม้ท้องถิ่นจะไปหาที่ไหนวันนี้มันโดนล้อมไปอยู่บ้านคนมีตังค์หมดแล้วกับบ้านข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เป็นทางการ
แล้วระหว่างที่เราอ่าสร้างเสร็จสิบเอ็ดเดือนแล้วเปิดปุ๊บเนี่ยคือได้รับการการันตีมาตรฐานของ ทรี เลยหรือเปล่าฮะ
ยังค่ะกรรมการอ่านอีกปีครึ่งค่ะ
อ๋อต้องรอดูอีกปีครึ่งด้วยเหรอ
ก็เพราะว่าเราเป็นอันแรกกรรมการก็ไม่เคยเห็นกรรมการก็จะบอกเอออันนี้ไม่ได้ต้องแก้นะครับต้องเอกสารก็จะกลับไปกลับมาอยู่แบบนี้ฮะประมาณปีครึ่ง
ครับ ฮะ ปีครึ่ง
ปีครึ่งสิบเอ็ดเดือนกับปีครึ่ง
จากที่เราเปิดแล้วใช่
ก็ราวๆสองปีกว่า
ก็เราสองปีพอดีมัน่เป็นเรื่องใหม่
อืมใช
ๆครับ
สำหรับประเทศไทยด้วย ตอนที่เราทำเราก็ตั้งใจว่ามันไม่ใช่โชว์รูมรถยนต์นะคะเราอยากให้มันเป็นโชว์รูมของคนปากช่องของคนท้องถิ่นนะคะ
ค่ะ
อื
เพราะฉะนั้นเราใช้ตั้งแต่แรงงานคนท้องถิ่นเราใช้วัสดุท้องถิ่นซึ่งที่นี่มีทั้งหินกาบหินทราย
ม
แต่สวยสวยจริงๆนะ
หินปูน
อันนี้ผมรบกวนถามนิดนึงครับคุณพี่ป้อมครับ
หิน
สีครับโทนสีนี่โดน fix ด้วยไหมฮะ
อันนี้เป็นโซนธรรมชาติทั้งหมดเป็นโซนธรรมชาติ
อ๋อมา
ฮะ
เพราะฉะนั้นเวลาขึ้นมาเวลาใครเห็นว่าไอ้นี่สวยจังซื้อที่ไหนเพราะฉะนั้นจะต้องชี้ไปได้สำหรับคนท้องถิ่น
อ
อ
เราใช้หินทุกช
ืม
ืม
นิดของที่นี่แล้วก็พื้นห้องห้องรับแขกก็ทำมาจาก
อืม ครับผม
พื้นปาเก้ที่เป็นคอนโดแรกของกรุงเทพ
ครับ
ฮะ
อืม
แล้วก็น้ำทุกอย่างที่นี่ที่ไหลมาจะไหลไปอยู่เบาะข้างหน้าทั้งหมดเราจะไม่เอาน้ำน้ำที่เสียออกไปที่นอกสาธารณะเลยเราเก็บ
อืม ครับ
อืม
ทุกเม็ดแล้วเอากลับมาลดน้ำต้นปาล์มคืนฮะ
โอ้เรียกว่าใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า
นะคะ ค่ะ เราใช้
สุดยอดจริงครับสวยงาม
เราไป renovate แล้วเราก็เอามาเอามาใช้
เหมือนใหม่มาก
หรือแม้แต่พื้นกระเบื้องที่เราใช้ในโชว์รูมนี้เป็นกระเบื้องเก่าที่มันแตกหมดแล้วที่เขาทุบค่ะ
แตกแล้ว
แตกแล้วเขาไปขึ้นรูปค่ะโดยที่
เอาไปขึ้นรูปมาใหม่เลยฮะ โอ้โห
นอกจากประหยัดพลังงานแล้วก็จะไม่ปล่อยคาร์บอนออกไปในอากาศในที่สถาบันอาคารเขียวควบคุม
ครับผม
ค่ะเพราะฉะนั้นกระเบื้องที่นี่ภายในก็จะเป็นแบบนั้น
โอ้โ
หก
ค่ะ นะคะ
ห
ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องธรรมชาติมากกว่าคือพื้นฐานมันมาจากเรื่องวิธีคิดของเราคือเรื่องดินน้ำลมไฟดินเมื่อกี้ที่เราใช้เอามาใช้เป็นอิฐใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็น้ำข้างหน้าจริงๆมันเกิดจากที่ว่าเราอยากมีโชว์รูมที่ไม่มีรั้วน่ะเวลาเราไปโชว์รูม
อื ม
สวยๆเนี่ยบางทีเราจะเห็นมีรั้วแล้วมันบังสายตา
ค่ะ
ครับ
อืม
ก็เลยบอกคุณพ่อบ้านบอกว่าออกแบบยังไงก็ได้ที่ไม่มีรั้ว
โปร่งเลย
อ่าเราก็เลยได้ความคิดข้างหน้ามีบ่อน้ำเห็นไหมคะเป็น
ฮะ
ค่ะค่ะ
มันได้ความคิดจากเมืองโคราชเมืองโคราชนี่รั้วของเมืองก็คือคูเมืองฮะเพราะเราต้องรบกับลาว
อ๋อคู่เมือง
อืมครับเป็น
เห็นไหมคะ
อ่าเห็น
แม่น้ำ
พอพอพ่อบ้านก็พูดอย่างนี้เราบอกงั้นพ่อขุดเลยข้างหน้าน่ะเราจะเอารั้วเราจะ
อืม
อื
เอาน้ำเป็นรั้ว
ม
อ
แต่ปรากฏว่าข้างหน้าเนี่ยมันมีประโยชน์มหาศาลนอกจากเป็นรั้วแล้วเนี่ยมันรองรับน้ำ
ื ม
อ่า
ทั้งหมดที่ไหลมากับน้ำที่เมื่อกี้หนูฉี่ไว้
อ๋อ
บำบัดแล้วบำบัดแล้วเพราะใต้ดินนี่เป็นมัน
อ๋อ
ผ่านผ่านระบบบำบัด
มีเครื่องบำบัด
อ๋
ข้างล่างอืม
หาข้างล่างเยอะมากแล้วก็เอาไปใส่น้ำข้างหน้า
อ
ครับ
แล้วเรายังเอากลับมาใช้ได้
เข้ามาอือหือ
และยังสามารถเป็นพรมดักฝุ่นจากถนนมิตรภาพใช่ไหมคะมันเป็นน้ำเพราะ
อ่าฮะ
เพราะ
ค่ะค่ะ
น้ำจะเห็นค่อนข้างจะสกปรก
รถผ่านอยู่ตลอดเวลา
ฮะแล้วเรา set back เข้ามามันก็เหมือนพรมดักฝุ่นก่อนที่จะมาถึงตึกเราด้วย
อือหือ
งั้นไอ้น้ำข้างหน้ามันมีประโยชน์ตั้งสี่อย่างโดยที่เราคาดไม่ถึง
ฮะ โอ้โห
อีกอันหนึ่งก็คือจะเห็นตึกที่นี่มันเบี้ยวๆเห็นไหมคะ
ฮะ
เรามีเขาใหญ่กั้นตรงกลางระหว่างเราสองอันแล้วก็มี
อือหือ
ครับ
ช่องลมอันหนึ่งที่มันรีดเอาลมทะเลมาที่ปากช่อง
อ่าเขาบอกว่าจะลมจะพัดผ่านโชว์รูม
อ๋อ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นทำไมที่นี่ถึงโฆษณาขายที่ว่าเป็นแหล่งโอโซนอันดับเจ็ดของโลก
นี่จะเป็นโชว์รูมที่เย็น ผมแอบเห็นด้านหลังนะครับ
อืม
เหมือนเป็นรีสอร์ทเลยฮะ
ก็เป็นเพราะว่าปากช่องมันเป็นรีสอร์ทแล้วก็มีความรู้สึกเราน่าจะทำที่ทำงานเราให้มันเหมือนรีสอร์ทอะ
อันนั้นคืออะไร นั่นคือโซนออฟฟิศหรืออะไรครับ
ไม่ใช่ค่ะอันนั้นเป็น canteen เป็นบ่อน้ำเก่าที่เขา
อื
อ๋อเป็น canteen นะ
ไว้แช่สังกะสี
ม
ฮะ
แล้วเราก็เลยไปซ่อมบ่อน้ำเก่าประมาณสามร้อยลูกบาศก์แล้วเราก็ปะแล้วเราก็เอ๊ะกะว่าให้ลูกพนักงานนั่งเป็น
อ๋อ ค่ะ โรงอาหาร
ทานอาหารโรงอาหารแต่เราก็กลัวเขาทิ้งกระดาษทิชชู่ไงลงไปในสระน้ำเราอะ
ฮะ
อ่า
ครับ
เราคุณพ่อบ้านก็บอกงั้นก็ไปเอาพื้นสำเร็จมาปูเลยฮะแล้วก็
อืม
สร้างบ้านค่อมเลยให้มันเป็นห้องอาหารไปเลย
อื ม
อ๋
เราก็เลยรองรับน้ำ
อ๋อ
อ
ฝนจากบนนั้นเอามาใช้ในนั้นอีกสามร้อยลูกบาศก์ได้อีกแล้วก็ใช้ในส่วนของสุขภัณฑ์ของส่วนนั้น
ได้อีก
ก็เพราะว่าเรามีงบจำกัดเรามีความรู้สึกเราอยากสร้างให้มันเท่ากับโชว์รูมปกติอะทำไมต้องคนที่ทำให้
อืม
eco มันต้องจ่ายมากขึ้น
อื
การที่เรามีงบ
ม
จำกัดมันทำให้เรา create หลายคนที่มา
ใช่
หลายคนที่
พูดมาขนาดนี้แล้วครับพี่ต้อมผมแอบถามนิดนึงแล้วกันว่าโชว์รูมนี้แบบเสร็จกับโชว์รูมอื่นมันราคามันต่างกันไหมงบประมาณ
ไม่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นของโตโยต้ามันมีเป็นไซส์เขาเรียกไซส์
อืม
S ไซส์ M ไซส์ L เอ่อศูนย์
อือหือ
แล้วสำหรับไซส์เดียวกันของที่นี่นะครับ
อะไรเงี้ย อันนี้ของเราเราเรียก M เป็นไซส์กลางอย่างเงี้ยถ้าเป็นของโตโยต้ามันจะมีสเปคเลยถ้าเราจะลงทุนระดับกลางอย่างนี้เป็น
M ครับ
ร้อยล้านเป็นสองร้อยล้านสี่ร้อยล้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราไม่พูดถึงตัวเลขแต่เราพูดว่า
อ่าเราไม่พูด
ตอนแรกบอกอะไรนะกระจกนี่เจ็ดเท่า
ค่ะ ใช่แต่ว่าเราไปประหยัดตัวอื่นที่
นะฮะ
เออตัวอื่นไง
มันเข้ากับธรรมชาติไงคะ
เสร็จแล้วก็อยู่ในงบประมาณเดิมได้
ค่ะค่ะและส่วนรูปต่างๆที่ติดอยู่ก็จะเป็นรูปที่ทำมาจากดอกปาล์มที่ของเราเองที่มันร่วงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
นะฮะ อ่า สุดยอดมากๆนะคุณผู้ชมครับ
อันนี้เป็นรางวัลที่กรีนให้กับสถาบัน
อ๋อนี่คืออันนี้เลยใช่ไหมที่ได้มา
กระทรวงพลังงานอ่าใช่ค่ะเป็นอันนี้ค่ะ
อัน
อันนี้
อันนี้
นี้ไง
คือไทยแลนด์
ของสถาบันอาคาร
นี่ไง
Award
เขียวค่ะ
อ๋อนี่ของสาธารณไง
คือจริงๆถ้าใจเอามาตั้งมันทำได้หมดนะคะเมื่อกี้หลายคนถามว่าเอ๊ะมันยากไหมจริงๆมันไม่มีอะไรยากไม่มีอะไรง่ายแต่ถ้าเมื่อเราเอาใจมาตั้งตั้งใจจะทำพี่ว่าทุกอย่างทำได้หมดในโลกนี้มนุษย์น่ะเก่งจะตายใช่ไหม
ครับ อืม ครับ อืมคือเริ่มจากความตั้งใจนะฮะ
แล้วก็ อืมแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือมองสิ่งรอบตัวเราโดยเฉพาะอะไรที่รอบตัวเราก็เช่นดินน้ำลมไฟที่มันเอามาใช้ได้หรือขยะอะไรที่มันยังอยู่หรืออะไรที่มันสามารถเอากลับมาใช้วิธีคิดพี่ว่ามันมีแค่นั้นนะคะ
ครับ อืม แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากทำแล้วแบบ บอกตัวเองแล้วแต่ยังไม่รู้จะแนวทางยังไงมาที่นี่ได้
ค่ะด้วยความยินดีค่ะนะคะ
อ่านี่คือต้นแบบที่ดีมากๆนะครับอยากให้ทุกคนได้มาเยี่ยมชมกันที่โตโยต้าเขาใหญ่แห่งนี้
จะได้ค่ะ ค่ะ
นะครับวันนี้ขอบคุณพี่ป้อมเพชรมากๆเลยนะคร
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะค่ะขอบคุณฮะค่ะ
ั บขอบคุณครับ แหมให้ความรู้เราซะเยอะเลยนะฮะเดี๋ยวติดตามต่อช่วงหน้าครับจะมีสิ่งดีรอคุณอยู่ครับ